สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย SE Special Edition คันนี้ พี่ตีบอกเลยว่าณตอนนี้คันนี้ถูกติดจองแล้วนะครับ ถูกติดจองก่อนที่จะมาถ่ายคลิปอีกนะฮะ เอาเป็นว่าอยากจะทราบไหมว่ารถคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ สวยยังไงทำไมถึงติดจองไวมาชมเลยครับมา เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้นะครับ กุญแจเนี่ยให้มาครบถึง สอง ดอก รถคันนี้เป็นรถเก่าร้านพี่ตีเองลูกค้าซื้อไปเอามาขายคืนครับไม่เป็นไรครับเรารับซื้อคืนทั่วประเทศเลยแฮนด์แต่งนะครับนะฮะแล้วก็หัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แน่นอนนะฮะนี่ประกับไฟฟ้าเดิมตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์เดิมนะครับเป็นแบบก้านเหรียญมือเบรกเดิมครับไม่มีไม่มีคดไม่มีงอนะครับฝาผูกน้ำมันเบรกสวยครับเห็นไหมครับน้ำมันไม่มีรั่วซึมไม่มีผุพองแน่นอนประกับคันเร่งตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะครับชุดครอบถังเดิมครับสีเดิมสวยนะครับได้น็อตสีทองมานะฮะสีถังเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังจากศูนย์ก็มีมาให้ด้วยเบาะนั่งเดิมสวยครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มีเบาะซ้อนไหมบินเบาะซ้อนมีให้ด้วยมาพร้อมกับฝาครอบเบาะหลังแต่งด้วยนะครับคันนี้ครับมาด้านหน้าบินชิวหน้าแต่งจากศูนย์นะครับสำหรับรุ่น เอส อี เท่านั้นนะครับแล้วโคมไฟหน้าเดิมนะครับแทบไม่มีรอยหินเลยฮะเห็นไหมครับกระบอกโช้คด้านหน้าสวยครับไม่มีรอยบุบรอยกระแทกแน่นอนนะฮะบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะฮะแล้วก็นี่ครับขอบล้อด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่ครับพ่นสีทองนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งส่วนยางเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ปี สองพันสิบแปด อยู่เห็นไหมฮะก็จากเบรกด้านหน้าเราบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนะครับเป็นแค่รอยจริงๆแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าครับสวยครับไม่มีรอยหินเลยคาลิปเปอร์หน้าเดิมไม่มีรอยล้มรอยสไลด์กาบหม้อน้ำเดิมจากศูนย์คันนี้อ่าแล้วก็นี่ครับขอท่อด้านหน้าไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะฮะหน้าเครื่องเดิมสวยครับแห้งๆไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนมาฝาวาล์วเดิมครับคันนี้ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวไม่เคยเปิดนะฮะแล้วก็นี่ครับกันล้มกันแข้งคาดเครื่องไม่มีรอยนะครับคันนี้มาพร้อมกับนี่ครับชุด crash bar แต่งแล้วนะครับนี่กันแข้งเดิมก็ยังอยู่นะครับไม่มีรอยล้มแน่นอนคันนี้พักเท้าเดิมสวยครับไม่มีแตกนี่ฮะเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักแน่นอนแล้วคันนี้ครับท่ออ่ะมาพร้อมกับท่อแต่งจาก Burnout เป็นแบบ slip-on เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน อ่าสตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่งเป็นไง ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โหเป็นไงบ้างครับผมนี่คันนี้ไม่พอครับ swing arm นะฮะ swing arm นะครับ เดิมครับไม่มีรอยล้มรอยแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อด้านหลังครับมีถลอกบ้างนะครับตามการใช้งานแต่ว่าไม่มีดุ้งแน่นอนยางเดิมติดรถจากศูนย์คันนี้เป็นท้ายสั้นแตกสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับนี่ดู นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยอันนี้ มา ไฟเลี้ยวด้านหลังแต่งครับเป็นแบบ แอล อี ดี ครับบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนสำหรับคันนี้นะฮะมาส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้าง สวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมมาตัวโหลดด้านหลังด้วย ตัวโหลดชุดหลังนะฮะตอนนี้มีมาให้ด้วยนะฮะเป็นไงโอ้โหออปชั่นเยอะ พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอเลยครับแล้วก็นี่ครับมาดูแคมเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วล้มแปดแล้วก็มาพร้อมกับชุด crash bar เป็นอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยฝาวาล์วเดิมนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวแน่นอนนะครับอ่ะบินมาไล่ไล่มาดูที่หน้าเครื่องฝั่งซ้ายหน่อยนี่แห้งๆเดิมๆนะครับ ไม่มีหยดเยิ้มนะครับ สีไม่มีผุพองไม่มีเก็บงานแน่นอนกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับสัมผัสด้านขวาเลยนะฮะเอาละครับเป็นไงบ้าง สำหรับ Kawasaki Z เก้าร้อย SE คันนี้บอกเลยว่าคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับสำหรับใครท่านใดที่กำลังหารถรุ่นนี้สเปคแบบนี้เรามีเราจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันนะเราติดโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับรีบๆหน่อยครับภายในเดือนเมษายนนี้นะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ